ต้องทำหน้าที่อีกประมาณสัก 6-7 เดือน จะพยายามทำในสิ่งที่ทำได้นะครับ ซึ่ง ท่านคณะที่ปรึกษาและอาจารย์แนะนำมาเนี่ย ถ้าจะดูหน้า 12 นะครับ ในบันทึกรายงานการประชุมหน้า 12 เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมี 16 ข้อ มีอยู่ข้อ 6 นะครับ กับข้อ 10 ข้อ 6 นี่ทำแล้วนะครับ ข้อ 6 ด้วยจัดให้มีคณะกรรมการศาสนพิธีพิธีกรเพื่ออบรมบุคลากรของชาวพุทธให้มีความรู้เรื่องศาสนพิธีต่างๆสามารถปฏิบัติหน้าที่พิธีกร และวิทยากรได้และให้มีการประชุมร่วมกับองค์กรต่างๆเกี่ยวกับศาสนพิธี และจัดตั้งศูนย์ฝึกพูดของเปรียญธรรมสมาคม เพื่อสร้างสนบุคคลเป็นกำลังเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งประเด็นตรงเนี้ยเปรียญธรรมสมาคมเคยจัดอบรมเรื่องศาสนพิธี กับไวยากรณ์ของวัดเคยจัดครั้งหนึ่งซึ่งสมัยนั้นเนี่ยกรมการศาสนาเนี่ยได้ให้งบประมาณมานะครับแต่ว่าช่วงหลังปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คือจัดแต่ละครั้งเนี่ย มันใช้งบประมาณนะครับ แล้วสมัยก่อนสมัยอาจารย์สังเวียนภูระหงษ์เป็นนายกนะสมัยนั้นอาจารย์สังเวียนเนี่ยเป็นเพื่อนกับอาจารย์มารุตบุญนาค ก็ประสานงานแล้ว หน่วยราชการเนี่ยให้งบประมาณมาปีละ1.7 ล้าน 1.7 ล้านนะ ทำมาเรื่อยแล้วปรากฏว่าก็มาถึงให้มาตลอดถึงสมัยท่านอาจารย์โชคนะ ท่านอาจารย์บุญชูก็ได้อยู่บ้างไหมฮะมีได้อยู่ เขาลดจาก1.7 ล้านเหลือ1.4 ล้านเหลือ1 ล้านแล้วล่าสุดหลังสุดเนี่ยเหลือ700,000 บาท แล้วสมัยผมเนี่ย น้อยมาก แต่ก็พยายามที่จะทำด้วยความมุ่งมั่นเสียสละโดยความร่วมมือของ บุรพาจารย์กับจากคณะกรรมการนะครับก็พยายามที่จะทำและขอขอบคุณทุกคำเสนอแนะนะครับจะรับไว้พิจารณานะครับ มีอีกข้อหนึ่งข้อ 8 เนี่ย ข้อ 8 หน้า 13 นะครับจัดหาซื้อที่ดินในเขตกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดปริมณฑลเพื่อสร้างอาคารสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมของเปรียญธรรมและมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคม ตรงนี้นะครับผมคิดมานานละ แต่ว่าจะมีวิธีใดมันก็ต้องเปรียญธรรมกับมูลที่เนี่ยร่วมมือกัน ว่ามาร่วมกันคิดว่าเราจะมีวิธีการใด ที่จะทำให้องค์กรเนี่ยมีที่ดินเป็นของตัวเอง แล้วที่ดินนั้นเนี่ย ถ้าซื้อได้มาท่านประธานก็ใส่ชื่อมูลนิธิ แล้วสามารถสร้างอาคารขึ้นมาเนี่ย แล้วถ้ายามใดจัดกิจกรรมอย่างที่ท่านเสนอมาเนี่ยเราก็จะใช้ตรงเนี้ยเป็นจัดการอบรม ให้ความรู้ด้านหลักธรรมะพิธีกรต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเรามีประเด็นนั้นเนี่ยนะ ตรงเนี้ยจะทำให้การทำงานของเปรียญธรรมสมาคมเนี่ย ประสบความสำเร็จ แต่เราจะลืมวัดสามพระยาไม่ได้เพราะว่าวัดสามพระยาเนี่ย เป็นผู้ให้กำเนิดเปรียญธรรมสมาคมมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์แล้ว แล้วก็ได้ความอนุเคราะห์จากล่าสุดเนี่ยหลวงพ่อพรหมดิลก ซึ่ง เจ้าวาดทุกองค์เนี่ยได้ให้ความเมตตากับเปรียญธรรมสมาคมมาตลอดเพราะนั้น ศูนย์กลางหรือสำนักงานใหญ่เนี่ยจะต้องอยู่ที่วัดสามพระยา ส่วนสมมติว่ามันมีที่ดินเหมือนความฝันที่เป็นจริงนะ แต่ก็ต้องช่วยกันฝันนะท่านประธานมูลที่ครับ ถ้ามันเป็นจริงผมว่ามันจะมีประโยชน์มากตรงนี้นะฮะ ซึ่ง กำลังคิดและทำอยู่ แม้จะเหลือเวลาอีก 5-6 เดือนนะครับผม ครับประเด็นนี้ สุดท้ายผมอยากจะสรุปนะครับว่า ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานที่ปรึกษาท่านคณะกรรมการนะครับและท่านที่ปรึกษาท่านสุเทพม่วงศิริท่านจิตบุญท่านอธิวัฒน์ ที่สละเวลามาให้คำปรึกษาในวันนี้นะครับ ผมขอนิดเดียวผมกับพี่ธิวัฒน์เนี่ย จะไปศาลด้วยกันบ่อย เจ้าที่บัลลังก์บอกว่า สองคนเนี่ยเป็นคู่แฝดกัน แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยพี่เขาไม่ไปผมไปคนเดียวบอกฝาแฝดไปที่ไหนล่ะ แล้วบอกฝาแฝดเป็นไงพอคนนั้นน่ะหล่อ เขาพูดอย่างนี้แสดงว่าพี่ที่วัดนี่หล่อกว่าผม ทีหลังนี่ผมไม่ชวนพี่วัดไปคนเลยผมไปคนเดียว เพราะก็บอกว่าพี่หล่อกว่าผมนะ ส่วน นิติกรศิวัฒน์เนี่ย เป็นคนมีฐานะ แล้วก็มีที่ดิน ขายที่ดินไป10 ไร่100 ล้านบาท แล้วตอนนี้ยังเหลืออีก30 ไร่ แล้วเมื่อไหร่จะสละที่ดินให้เปรียญธรรมสัก2 ไร่ก็พอไม่เอามากหรอก เพื่อตั้งเป็นสำนักงานสาขาเปรียญธรรมนะ ครับก็ฝากความหวังไว้นะ ครับนิติกรเรา
ผมขอเติมนิดนึง
สั้นๆนะครับผม
ที่ดินกรมการศาสนา ที่ดินของกระทรวง การคลังของกรมธนารักษ์ ที่ดินของทรัพย์สิน3หน่วยงานนี้ ถ้าท่านจะเห็นด้วยเดี๋ยวผมจะได้หาว่าที่2ไร่ตรงไหนบางแห่งรกร้างว่างเปล่า เราเช่าองค์กรเหล่านี้ราคาไม่แพงเราสามารถทำได้เลย1ที่ดินกรมการศาสนา2ที่ดินของกรมธนารักษ์3ที่ดินของทรัพย์สิน ถ้าท่านไม่มีเวลาจะมอบหมายให้ผมในฐานะที่ปรึกษาไปทำงานแทนก็ได้ ยินดีรับใช้ครับ
ท่านพี่ครับเจตนาเนี่ย ขององค์กรเนี่ยมีความประสงค์ที่ว่าทำอย่างไงแล้วให้มูลที่เนี่ยเป็นเจ้าของที่ดิน แต่การที่เราจะไป อยู่บนที่ดินของที่ทรัพย์สินของ ศาสนาต่างๆเนี่ย มันก็เหมือนเราอยู่วัดสามพระยา การวิธีก็คือถ้าดำเนินการแล้วเนี่ยอยากให้มูลนิธิและท่านประธานนะเป็นเจ้าของที่ดินตรงเนี้ยนะเป้าหมายนะครับ เป้าหมายเป็นอย่างนั้นนะครับผม แต่ว่าลักษณะเนี่ยเราไปอยู่มันก็ไม่ได้ ไม่มีกรรมสิทธิ์อะไร อยู่ในฐานะผู้อาศัยครับแต่ก็น้อมรับข้อเสนอของพี่ไว้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็น่าจะจบตามเวลาก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่สละเวลามาร่วมประชุมถือว่าคณะที่ปรึกษาท่านที่ปรึกษารองที่ปรึกษา และทุกท่านให้เกียรติกับเปรียญธรรมสมาคมที่เสียสละเวลามาร่วมประชุมในวันนี้นะครับ ผมขอบพระคุณทุกท่านอนอย เดี๋ยวขอชื่ออาจารย์ที่พูด เป็นนักกฎหมายใช่ไหม เดี๋ยวเชิญอาจารย์มาเป็นที่ปรึกษาฝ่ายทีมงานฝ่ายกฎหมายของเปรียญธรรมสมาคม ผมเชิญอาจารย์เป็นทนายใช่ไหมครับ จะเชิญมาเป็นคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของเปรียญธรรมนะครับเดี๋ยวหน่อยขอชื่อนามสกุลด้วยครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ อวยพรตรงไหนดีเอ่ยตรงไหน ครับ เดี๋ยวต้องจัดตรงนี้มั้ง คือถ้าอวยพรวันเกิดเสร็จเนี่ยแล้วที่ประชุมนี้ก็ถ่ายรูปรวมกันตรงป้ายนี้นะครับเพราะนั้นผมขอปิดประชุมนะครับขอส่วนไหว้พระพร้อมกันครับครับ
ขอเชิญสมาชิกและกรรมการที่เกิดเดือนกันยายนมาข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวให้ทุกท่านช่วยอวยพรวันเกิดนะคะ หลังจากนั้นเราจะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ ค่ะ ใครเกิดเดือนนี้คะ เดือนกันยายนเชิญมาข้างหน้าได้เลยนะคะ
ขอเกิดเดือนนี้ได้ไหม
อ่ะ
ได้
ใครมีใครบ้าง น้องประทีปเหรอไม่ใช่ ฮะ
เชิญเลยครับใครเกิดเดือนนี้นะ
ถ้าไม่มีไหมคะมีไหมคะ มีไหมคะมีใครเกิดเดือนกันยาไหมคะ กันยายนมีไหมคะถ้าไม่มีก็ เดี๋ยวเราจะอวยพร วันเกิดทุกเดือนแล้วกันนะคะ <laughs> เชิญค่ะเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมร้องเพลงกันค่ะ
เดินทุกวัน เดินทุกวัน แต่2 วันเราหัวใจเต้นไม่ดี เป็นพยายามออกกำลังกายกินนู่นกินนู่นกินนี่ เป็นเขาแต่เป็นเหมือนกันบางครั้งเดินไม่ได้เลย หัวใจเต้นมัน2-3 วันแล้วเต้นไม่ดีเลย ใช่ เป็นมาแล้วนี่เยอะถ่ายรูปนี้ดิเราจะ เดินได้ เดี๋ยวขออนุญาต สองคนก่อน ไปอะไรมา
เดี๋ยวมาช่วยกันร้องเพลง สุขสันต์วันเกิดครับ
เชิญค่ะเชิญทุกท่านค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะ น้องอาทิตย์ท่านคะเชิญค่ะ ให้โชคด
อยู่กลางอยู่กลาง
ีสุขีวันเกิด
อยู่กลางมายัง อยู่กลางอยู่กลาง
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม
โอเค
ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ เป็นที่รักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโภคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขออนุญาตให้เกียรติท่าน อดีตอธิบดีกรมการศาสนาเป็นผู้อวยพรทุกท่านที่มี